ปัดตกเรื่องข่าวลือครับทุกคนครับก็อันนี้เป็นข่าวลือเรื่องของกองหลังนะครับล่าสุดนะครับก็ เป็นทางฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ได้อัปเดตผ่านทางคอร์สออฟไซด์นะครับถึงเรื่องของ มูเรโลนะครับโรมาโน่นะครับบอกว่า ผมเห็นข่าวลือเกี่ยวกับมูเรโลกับเชลซี และผมสามารถบอกได้ว่าสโมสรตอนนี้เนี่ย กำลังติดตาม follow นักเตะหลายคนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก แต่ตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาเกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้มีการเชื่อมโยงมากมายแต่ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรม หรือยังไม่มีความคืบหน้าในตอนนี้ นอกจากนี้มูเรโลยังแพงมากสำหรับทุกสโมสร ซึ่ง สโมสรยูเวนตุส ได้มีข่าวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่ Nottingham Forest ไม่ต้องการขายเขาออกจากทีมหรือเอาตรงๆอ่ะไม่ต้องการให้เขานั้นย้ายออกจากทีมนะครับก็ดูทรงแล้วทางด้านของ Nottingham Forest เนี่ยก็คงจะมองทางด้านมูเรโลเนี่ยเป็นตัวหลักตัวสำคัญในการที่จะเล่นกับทีมต่อไปซึ่งคนนี้เนี่ย สถิติเนี่ยถ้าทุกคนไปดูนะครับถือว่าฟอร์มดีเลยใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นค่า อ่า defense เนี่ยของกองหลังเนี่ยผมมองได้เลยนะครับว่ามีโอกาสต่อยอดไปในระดับท็อปสำหรับมูเรโลแล้วอายุก็ยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับส่วนตัวผมมองว่าเรื่องนี้กับเชลซีเนี่ยต้องรอดูกันอีกทีว่าในตลาดหน้าหนาวนั้น จะเอาจริงหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าเชลซีไม่น่าจะเอาถ้า เหตุผลกับกองหลังของเราเนี่ยโฟฟาน่าโควิลถ้าไม่มีคนไหนเจ็บและยังยืนคู่กันแบบนี้และฟอร์มก็ยังไม่ได้แย่แบบนี้เนี่ย โอกาสที่จะซื้อเนี่ยยากมากๆเพราะว่าเราก็มีทั้ง backup เบอร์โนเบเดชิลดีซาซี่ก็เล่นได้นึกออกปะมันมีหลายๆหลายๆคนที่เล่นได้อะ กองหลังตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่ประเด็นหลักสำคัญนะครับ แล้วก็มากันที่เรื่องของลีเจมส์นะครับโรมาโน่นะครับก็ได้อัปเดตนะครับผ่านทาง YouTube ของเขานะครับบอกว่า ตอนนี้เนี่ย ทีมงานของเชลซีไม่ต้องการเสี่ยงอะไรทั้งนั้นกับเจมส์ ซึ่งในช่วงพักเบรกทีมชาติจะช่วยให้เขาได้ทำงานต่อไป และทำให้พร้อมลงเล่นได้ในสภาพที่ดีสำหรับสภาพร่างกายทำให้ เร่งให้ดีที่สุดโดยเร็วที่สุด ผมสามารถการันตีได้ว่าผู้บริหารชุดปัจจุบันยังคงยกย่องลีเจมส์อย่างมาก ใน ทั้งฐานะนักเตะและผู้นำทีม ซึ่งในห้องแต่งตัวของเชลซีก็ยังมีความสุขและรักเขา แล้วนักเตะเองก็มีความสุขด้วยเช่นกัน เชลซีตอนนี้เนี่ยอยากเห็นเจมส์ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เชลซีมีความสุขมากกับกุสโต้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเชลซีก็ยังมองลิเจมส์ยังเป็นผู้นำและก็ยังเป็นตัวหลักตัวสำคัญของทีมเพียงแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ เจมยังไม่ควรลงสนามยังไม่ควรลงมาฝึกซ้อมเพราะว่าต้องรอให้ร่างกาย สมบูรณ์เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนไม่งั้นนะเดี๋ยวมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจ็บอ่อนๆแอดแอดเออลงมาแป๊บเดียวลงมาไม่กี่นัดก็เจ็บหายเจ็บหายเจ็บอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเสียเวลานะครับเออก็ผมมองว่าก็ดีนะเพราะว่าฟอร์มของกุโต้ตอนนี้ก็ถือว่าแทนลีเจมได้เลยนะครับหนึ่งมีความเร็วสองเหลี่ยมเกมรับก็ไม่ได้แย่นึกออกปะสามเข้าแผนของมาเรสกาหุบไปเล่น invert ได้ผมมองว่ามันแทนกันได้เพียงแต่ถ้าสมมุติว่ากุโต้นั้น เจ็บไปอีกคนนึง ซึ่งไอคนที่จะต้องเป็นแบ็คขวาเนี่ยแน่นอนยังไงก็ต้องเป็นอักเซลดิซาซี่นั่นแหละคือปัญหาแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามาโลกุโต้เนี่ยกลับมาแล้วนะครับเออก็สู้ๆแล้วกันนะครับสลับกับตันของเรานะครับลีเจมนะซึ่งตอนนี้ก็คงจะให้ เอนโซเป็นกัปตันทีมไปก่อนนะครับ มากันที่เรื่องของพาเมอร์กันบ้างนะครับก็เป็นการรายงานจากแมตต์ลอนะครับแมตต์ลอนะครับบอกว่าลีคาชลี่มีความตั้งใจที่จะทำให้พาเมอร์เป็นจุดศูนย์กลางในแผนทีมชาติอังกฤษของเขาเอาก็คือเอาง่ายลีคาชลี่เนี่ยก็คือโค้ชทีมชาติอังกฤษใหม่นั่นแหละ ซึ่งเตรียมที่จะประกาศชื่อนักรายชื่อนักเตะสำหรับรายการเนชั่นลีกในเกมเจอกับทีมชาติกรีซและทีมชาติฟินแลนด์ พาเมอร์จะมีชื่อติดในทีมชาติอังกฤษยกเว้นว่าเขาเนี่ย จะได้รับบาดเจ็บระหว่างลงเล่นให้กับเชลซีในสุด สุดสัปดาห์นี้ซึ่ง ขอให้ไม่เจ็บเออแม้ว่าความจริงแล้วคาชลี่จะมี ฟิลโฟเดนและจูดเบลลิงแฮมอยู่แล้วก็ตามแต่ตอนนี้เขาก็ต้องการให้โคพาเมอร์เป็นส่วนสำคัญของทีมชาติอังกฤษชุดนี้นะครับโอ้โห ผมเห็นด้วยแน่นอนนะครับเพราะว่า ดูจากฟอร์มของเจ้าตัวดูจากฝีเท้าดูจากนัดล่าสุดหรือดูจากตัวเลขสถิติการยิงบ้างการแอสซิสต์บ้างของโคพาเมอร์เนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าควรที่จะเป็นตัวสำคัญของอังกฤษได้แล้ว นะครับไม่ใช่ว่าโดนมองข้ามเออเหมือนบอลยูโร คราวก่อนไม่ได้โคพาเมอร์ศักยภาพเนี่ยควรที่จะเป็นทางเลือกอันดับแรกๆอันนี้คือผมไม่ใช่ติ่งผมไม่ได้พูดในฐานะที่ผมเป็นแฟนเชลซีรักทีม แต่ ผมพูดในฐานะแฟนบอลที่เห็นโคพาเมอร์เล่นแบบนี้จริงๆนะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับควร จะมี เป็นส่วนสำคัญสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับโอเคมาจบกันไปนะครับสำหรับเรื่องของเอ่อการรายงานจากสื่อดังๆนะครับนักเตะหลายๆคนนะครับมากันที่ความพร้อมของวันนี้กันบ้างนะครับก็ เอนโซ มาเรสกานะครับก็ให้ สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วนะครับก็ไปดูกันได้ถ้าใครอยากดูนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากดูผมแปลให้มาเป็นส่วนสำคัญสำคัญนะครับ มาที่เกมวันนี้กันก่อนนะครับ อัปเดตความพร้อมของตัวผู้เล่นกับเกมเจอเกนนะครับ ก็ เราจะเล่นบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นบอลถ้วยที่สามนะครับ รองจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รองจากยูฟ่ายูโรป้าถ้วยที่สามก็คือยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับ มาเรสกานะครับ อัปเดตผู้เล่นบอกว่า ตอนนี้เนี่ยพวกเขาทุกคนพร้อมลงเล่น ถ้าไม่นับคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนชื่อในรอบนี้ และตอนนี้ลีดเจม ไม่พร้อม แต่ทุกคนพร้อมลงเล่นกันหมด ยกเว้นแต่ลีดเจมนะครับ ก็คือเอาง่ายๆตอนนี้ก็คือเจ็บอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่หลายๆคนตอนนี้ก็คือพร้อมกันเกือบจะหมดแล้วนะครับ เออ นี่คืออัปเดตจากผู้เล่นแล้ว มาเรสกานะครับ ยังบอกว่า พวกเราพยายามแบ่งเวลาในการลงเล่น ซึ่งในตอนนี้อาจดูเหมือนว่ามีนักเตะที่ได้เล่นทั้งพรีเมียร์ลีกและบอลถ้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป ในช่วงนี้มันอาจจะดูเป็นแบบนั้น แต่จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ เราพยายามจะให้โอกาสกับทุกคนนะครับ ก็ถ้าแปลกันตามตรงแปลกันในโดยในเนี่ยก็คือ เอ่อ มาเรสกานั้นไม่ได้ fix อยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าอะนัดที่แล้ว คนเล่นบอลถ้วยลง นัดที่แล้วคนเล่นคนเล่นบอลลีกลง แต่มันก็ไม่ได้ fix ว่าไอ้คนเล่นบอลถ้วยก็ต้องเล่นเสมอไป มันอาจจะได้เป็นเล่นเกมหลักๆ ก็คือพรีเมียร์ลีกที่มันสำคัญกว่าก็ได้ นะครับ มาเรสกาไม่ได้ fix มันอยู่ที่นักเตะล้วนๆ อันนี้คือสิ่งที่ผมเข้าใจใน มาเรสกาที่ต้องการที่จะสื่อความหมาย และมาเรสกานะครับก็ยังบอกว่า ในโลกฟุตบอลเนี่ย หลายๆสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู มิชา และนักเตะทุกคนที่ไม่ได้ออกสตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีก มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีโอกาสออกสตาร์ทในเกมต่อไป ซึ่งสิ่งเดียวที่เราต้องการจากพวกเขาตอนนี้เนี่ย คือเมื่อถึงเวลาที่เราให้โอกาสแล้ว พวกเขาเหล่านั้นต้องทำให้เต็มที่จนถึงที่สุดนะครับ ก็ถือว่าพูดได้ดีนะครับสำหรับเรื่องของนักเตะเออทั้งตัวจริงทั้งตัวสำรองนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับผลงานทุกคนนึกออกปะเรื่องพวกนี้เนี่ยอ่ามาเรสกาเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเขาเนี่ยแฟร์ๆอยู่แล้ว ใครเล่นดี ใครผลงานดี หรือในช่วงฝึกซ้อม หรือถ้าได้ช่วงในการได้รับโอกาสและทำได้เนี่ย ยังไงยังไงก็ต้องเป็นตัวเลือกแรกๆอยู่เสมอ ยังไงเนี่ยสิบเอ็ดคนแรกเนี่ย ก็ต้องการคนที่ดีที่สุดอยู่ดีสำหรับรายการลีกนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับ และนะครับโอ้โหผมเห็นภาพนี้นะครับทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนผมนะครับก็ Twitter นะครับแฟนบอลเชลซีนะครับที่ได้เข้าไปชมการซ้อมเมื่อวานเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามิไคโลมูดิกเนี่ยตามจริงอ่ะซ้อมไปแล้วแต่ หลังจากที่เพื่อนๆเลิกซ้อมกันเนี่ยได้อยู่ซ้อมยิงประตูต่ออีกสามสิบนาที หลังจากทุกคนซ้อมเสร็จกันแล้วนะครับไปดูคลิปได้ในทวิตเนี่ยเยอะแยะเขียนไปมูดิกนะครับเจออยู่แล้ว ถือว่าโอ้โหเจ้าตัวมันมีความมั่นใจมากอะทุกคนนึกออกปะ เออคือถามว่าผลงานเนี่ยดีไหมก็ไม่ได้ดีนะแต่ตราบใดอะอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองว่าคุณใส่เสื้อเชลซีเนี่ย คุณยังไงคุณก็ต้องได้รับความ support จากผมอยู่ดีอะ นึกออกปะแล้วดูดิมันตั้งใจนะเออผมก็ขอให้มันเล่นดีโดยเร็วที่สุดเถอะโดยจังโดยเฉพาะเนี่ยจังหวะสุดท้ายเนี่ยควรที่จะทำได้ นะครับเอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะสำหรับเอ่อมิไคโลมูดิกยังไงก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับก็เอ่อมาเรสกานะครับก็ยังมีบอกนะเออพูดถึงมิไคโลมูดิกนะครับมาเรสกานะครับบอกว่า มิชาเนี่ยได้ออกสตาร์ทในเกมพบกับวูฟตั้งแต่เริ่มต้น เราได้ให้เวลาในการลงเล่นกับเขา พวกเขาทุกคนต่างอยากออกสตาร์ทเป็นตัวจริงกันทั้งนั้นแต่มันเป็นไปไม่ได้ คุณต้องทำการตัดสินใจในสัปดาห์ที่แล้วเกมพบกับบาโวเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ และผมหวังว่าเขาก็จะทำได้ดีอีกเช่นเดียวกันกับเกมวันพรุ่งนี้นะครับดูทรงแล้วไม่น่าพลาด สำหรับบอลคอนเฟอเรนซ์นะครับมูดิกน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้าย นะครับก็เอาตรงๆอ่ะมาเรสกาก็คงอยากจะให้โอกาสแหละส่วนตัวผมก็อยากให้โอกาสเหมือนกันเออยิ่งบอลที่เจอกับเกนเนี่ยคือตรงๆนะ เอ่อทีมเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ตึงนะครับมีโอกาสที่เจ้าตัวจะยิงได้แอสซิสต์ได้ซึ่ง ผมไม่สนหรอกว่าเราจะถล่มเท่าไหร่เจ้าตัวจะทำยิงกี่ประตูแต่ผมอยากให้มูดิกนั้น แอสซิสต์ทั้งประตูเนี่ยอยากให้เจ้าตัวนั้นทำได้สักอย่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากให้เจ้าตัวนั้นเรียกความมั่นใจกลับมาสักที นะครับเอาใจช่วยสำหรับมิไคโลมูดิกนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ มาดูกันที่เชสเล่คาซาเดกันว่านะครับมาริสกานะครับก็พูดถึงนะบอกว่า เขาสามารถช่วยเติมเต็มเราได้ในหลายๆด้าน ความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยสามารถช่วยเหลือเราได้ทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอล เขาสามารถมอบสิ่งดีๆให้กับเรา ผมมีความสุขมากในเกมก่อนที่เขาลงเล่น ซึ่งแน่นอน เราจะได้เห็นเขาลงเล่นในตำแหน่งนั้นอีกครั้ง เซชาเล่คาซาเดเป็นกองกลางสไตล์ box to box เขาชอบที่จะเล่นเกมบุกบุกแต่เขาก็สามารถทำส่วนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็คือเอาตรงๆอ่ะ ลุกได้รับได้ครองบอลได้ตัวใหญ่พละกำลังแข็งแรงนะครับก็นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับเกนนะครับดูทรงแล้วเนี่ยแผนนะอันนี้ก็เป็นจาก WhoScored กับเกมที่เรา เจอกับบาโวนะครับซึ่งผมมองว่ามันน่าจะไม่ได้แตกต่างไปจากนี้สำหรับแผนการเล่นนะครับซึ่ง WhoScored เนี่ยไม่ได้ทันให้ ลง preview ผมก็เลยเอารูป ตอนที่เราเนี่ยเจอกับ ทางด้านของทีมที่เราเจอไปแล้วเนี่ยอย่างเช่นของบาโวเนี่ยเออมาลงก่อนนะครับซึ่งแผนไม่น่าจะแตกต่างเพราะว่ามันเป็นบอลถ้วยเหมือนกันและก็น่าจะเป็น โอกาสของหลายๆนักเตะที่จะได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ย ประตูเนี่ยผมน่าจะเห็นน่าจะต้องเป็นฟิลิปจอร์แกนเซนเออแบ็กซ้าย เลนโตเวก้าแบ็กขวาคุสโตส่วนกองหลังคู่สองตัวเนี่ย น่าจะเป็นบาเดชิลคู่กับอักเซลดิซาซี่ส่วนกองกลางเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะเป็น ดูบี้ฮอลเออกลางเยื้องซ้ายแล้วก็เชซาเล่คาซาเดกลางลุกก็คงจะเป็นฟิลิกซ้ายก็น่าจะเป็นมูดิกแน่นอนขวาน่าจะเป็นเนโต้กองหน้าก็เป็นเอ็นคูนะครับสลับบอลถ้วยซึ่ง ถ้าถามว่ามันยากไหมสำหรับเกมนี้ผมมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักเพราะว่าดูทรงแล้วอะ เราเนี่ยน่าจะยิงยับเออโดยศักยภาพของเกมรุกของเรานะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ออกตัวแล้วก็มั่นใจก่อนนะแต่ถ้าดูกันในถึงความเป็นจริงอ่ะมันก็คงจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับก็วันนี้ตีสองนะครับทุกคนครับก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์สำหรับบอลคอนเฟอเรนซ์นะครับชิวๆนะครับ แล้วเจอกันไลฟ์สดหลังเกมครับทุกคนครับผมจะดูกับทุกๆคนนะครับสำหรับเกมนี้นะขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สามศูนย์ เว้ย ลุย